ไอ้หวังอยู่ไหนกันอะ
ว่าพี่อา
อยู่ไหนอะคุยคุยที่ไหน
เฮียเฮียนับเลยผมเล่นธนาคารอยู่ยังไม่จบเลย
ธนาคารอยู่ไหน
เอ่อท่าเรือล่างเฮีย
โอเคครับ
พี่ปืนพี่ปืนพี่พี่
ว่า
จะมาคุยเรื่องรถไหมผมอยู่ตรงที่ธนาคาร
ได้ได้แป๊บนึงพี่พี่อยู่ไอ้ไอ้เนี่ยแลน ธนาคารล่างแป๊บนึงไปไปคุยกับ HOPE อยู่ครับเฮียชอบเนี่ย
ว่าไงครับพี่อาสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียช็อป
สวัสดีครับ
<laughs>
มีเรื่องคุยด้วยนิดหน่อย
เอาเอาไอ้นี่ spoil คนดูนะ
คุยคุยเลยป่ะพี่ หรือว่ายัง
ได้ได้อีกอีกห้าทีเดี๋ยวพี่ไป ที่ไหนอยู่ที่แลนแลน
พี่
ไม่ไม่ไปไปรอแลนก็ได้ไป เดี๋ยวเชียร์ช็อปเข้าไป
ได้ข่าวได้ได้ข่าว
โจพี่โจอยู่ไหนพี่โจ เฮียหรือว่า
นี่เบิกรถมาแล้วนี่
แต่ยังไงแซมบ้ามันต้องโดนผมอยู่แล้วครับพี่อา
คือแซมบ้าเนี่ยมีแผลกับน้องผมไอ้บูมมันไปปั่นไอ้บอลแล้วไอ้บอลไม่ชอบมั้งก็น่าจะมีแผลกัน
เขาเลยแบบเบียง เบนเข็มมาหาเฮียหรอ
ส่วนส่วนแอลมันก็โดนไล่กระทืบจนตามสภาพอ่ะมันก็คงจะแค้นแหละ ก็ตอนนี้มันเสีย
สวัสดีครับโชค
แก๊งมันอ่ะอืม
ด้วย
คือ ผม ที่แก๊งผมตบมันเสียศูนย์ จนทำให้พวกมันหลอนแล้วก็ทำตัวสูญเสียกันไปแบบเนี้ยแต่แต่ไม่เป็นไรหรอกผมเข้าใจอยู่เดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แต่เวลามันหายแล้วเนี่ยมันจับมือกับแซมบ้าอย่างแน่นอนมันมารุมผมแน่ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้กลัวนะ ผมให้มันเข้ามาทีละแก๊งก็ก็ยังได้นะ
ครับพี่อา
ผมแค่อยากรู้ว่า HOPE HOPE จะเลือกข้างไหน
อืม นี่ เอ๊ะ
เอ่อ เรื่องข้างนะเฮียผมได้คำตอบมีคำตอบคำตอบเดียวให้เฮียเลย เฮียหันหลังมาเฮียเจอผมแค่นั้นเอง
เอ๊ะ
และผมไม่ได้ถือมีดถือไม้รอเฮียด้วย
ไม่ใช่ครับรถโทรอะรถโทร
ถามเพื่อนหรือยัง
หืม เฮียไม่ต้องให้ผมตัดสินใจได้อยู่แล้วครับเฮียเรื่องเนี้ย ยังไงเนาะ
คนในแก๊งเขาจะโอเคจริงๆหรอถ้าต้องเป็นศัตรูกับแซมบ้าแล้วก็ แอล เค ในเวลาเดียวกันอ่ะ เพราะถ้าเกิดแอล
ครับ
เค แตะ ผมก็คงจะต้อง ยื่นไม้ยื่นมือเข้ามาช่วยครับ ก็คงไม่ปล่อยให้ให้ HOPE โดนหรอกครับถ้าตราบใดที่พวกผมยังอยู่ตรงนี้
เอาจริงๆผมก็มีมือมีตีนครับเฮีย ถ้าเขาแตะผมผมก็ ผมก็สู้ครับ
อย่างนี้ก็เจ๋งเลย
อืม
ก็ในเมื่อเขารักกันอยู่ดีๆเขาก็รักกัน ย้อนเวลาไปประมาณห้าสิบวันก่อนยังเกลียดกัน ปานจะฆ่ากันอยู่เลยแซมบ้ากับ แอล เค อ่ะที่เขาจะชิงสูทดำอ่ะอยู่ดีๆวันนี้รักกันเฉยเลย ผมก็ผมก็เข้าใจนะ วงการนักเลงมันก็อย่างนี้แหละ ผมเข้าใจ
ธรรมดาครับเฮียมันปากกัดตีนตีนถีบอ่ะ แบบ
วงวงการนี้มันก็อย่างนี้แหละ
เฮียเคยได้ยินไหม แบบศัตรูของศัตรูคือมิตรเราอ่ะ
ก็ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นกับตาตัวเองเหมือนกัน
อ่ะ
ก็อย่างว่าแหละนะครับ สถานการณ์แบบนี้พวกเราก็เคยผ่านกันมาแล้วก็เข้าใจกันดีแล้วก็จะไม่ได้ไปว่าอะไรให้เขาหรอกแต่แค่ว่ารู้แค่ว่า วันนี้ในเมื่อเขารักกันแล้วอ่ะ เราก็อาจจะต้อง
พี่ติมาดิ
ร่วมมือกันแล้วก็รักกันเหมือนเขาบ้างไหมครับ แนวแนวนี้แนวนี้ ก็เหมือนเดินตามรอยเขาอ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาจะลุมผม จริงๆจะเข้ามาทีละแก๊งก็ได้แต่ถ้าถ้าผมว่างๆอ่ะผมจะบอกว่ามัดกันมาสองแก๊งเลยเดี๋ยวผมเอา HOPE ไปด้วย เล่นกันสักห้าร้อยใบอ่ะ HOPE MKK แซมบ้า แอล เค อ่ะวางกลางสักห้าสิบ เอ็ม อ่ะ ห้าร้อยใบห้าสิบ เอ็ม อ่ะเอาไหม
เนี่ยถ้ามีทิปเล็กก็มีเวียดนี่ไง
ต่อรองได้นะแต่ถ้าจะเล่นอ่ะ จำนวนคนมันแค่แค่ฝั่งละหกสิบเอง สมัยก่อนฝั่งละสี่สิบอ่ะก็ยังเล่นกันได้เลย
สมัยผม เล่นสามสามที่แฟมิเลียก็ยังเล่นได้เลยครับ ชิวๆอยู่แล้วแค่สองสอง ยังไงก็ไหวครับประเทศเรา อย่างที่ผมบอกครับ หันหลังมาเจอผมแน่นอน
ไอโยมพกใครมา
ไอ้นะครับพี่เบิร์ด
มึงพกใครมา
พี่บาก้าไง
ก็นั่นแหละ ผมขอบใจมาก
อ๋อ
พี่เบิร์ด
ที่ตัดสินใจไม่ยาก
ว่าไง
เล่นเล่นตอรี่อย่างเล่นไม่ได้คอมแรกอ่ะ
ผมแค่อยากรู้แค่นี้แหละครับเฮียหวัง
ครับพี่
<laughs>
ขอบใจ
ยังไง
มีสวัส
เฮียมาก
ก็
ดิการอัพคอมไหม
คอมแหลกเหมือนกันครับเฮีย
ฝากน้องผมไว้แบบ
แต่ละคือมันอยากขำแห้งนี่พี่เปิด
เอ็นดูน้องผมหน่อย
พี่ปื๊ด
ไอโย
ในมุมผมอะ
ผม
กูเปิดวงกระซิบนะ
ขอตีผมผมขอทำ
นี่นะ
ที่เห็นไอ้บอล
ผมขอทำ
กูเปิดวงกระซิบนะ
มันบอกว่า แอล เค เรียวอะ
อะไรนะเออ
ไปไปช่วยไปช่วยแม่มัดถุงอะ
ผมไม่รู้ว่าเรียวของมันอะเป็นแบบไหน
โอ้โห
แต่เรียวของผมอะ
โอ้โห
เป็นแบบที่ว่า
<laughs>
ถ้าเกิดว่า HOPE ลำบากอะ ผมจะช่วยทุกอย่าง อันเนี้ยคือเรียวของผม
อันนี้อยู่ในการเดินครับ
ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ
ก็ตามนั้นครับเฮีย เฮียไม่ต้องห่วงเลยถ้าแบบใครจะมาลุมเฮียหรือแบบไงอะ
นี
น้องๆผมมัน
่
ไม่ต้องแบบมานั่งแบบปรึกษาก่อนว่าเฮ้ยจะเอายังไง ผมคุยกันถ้าผมตัดสินใจก็คือตามนั้นครับเฮีย
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวรอ วันที่ แอล เค เขาลุกขึ้นมาได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถามเขาว่า ว่าไงน้องรัก ผมจะว่าอย่างเงี้ย
ว่าไงวาเลน
ก็เดี๋ยวให้แซมบ้ากับ แอล เค เขาพัฒนาตัวเองอีกสักแป๊บนึงก่อนครับ ผมคิดว่าตอนนี้ เขาก็ดีแต่ปากอะครับ เขาก็ได้แต่พูดอะ ผมยังไม่เห็นเขาทำอะไรได้สักอย่างเลย สมัยก่อนที่ผมโดนเขาเนี่ย ผมก็คิดนะว่าจะมีวันนี้ไหม ถ้ามีผมว่าผมจะทำแบบที่เขาทำผมอะผมก็เลยคิดว่า
หนูว่าเป็นสายลับโอเคสายลับวาเลน
ผมให้เวลาเขานะ แต่ไม่นานหรอก แต่แอลเขาร้องเยอะอะน้องแอลเขาขี้ร้องอ่ะ โดนนิดโดนหน่อยก็สภานายกอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ไม่รู้จะดัดนิสัยยังไงดี เดี๋ยวหาวิธีก่อนแล้วกัน ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็ ก็เมื่อนั้น
ได้ครับผม
ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไง
ได้ครับติดต่อผม
ตอนนี้ก็ให้เขาพักผ่อน
มาได้ตลอดครับ
ช่วงนี้เขามรสุมเยอะให้เขาพักผ่อนหน่อยก็ได้ เจอกันครับ
นี่เอา
ได้ครับได้ครับเจอกันครับ
นี่ไอหวังเอาไปเอาไปสั่งส่งหน้าบ้านแซมบ้าหน่อยว่ามันปั่นราคารถมึงอะ
ได้ครับเฮีย
เออเอาไปส่งหน่อย
โอ้โห อันนี้ อันนี้ เดอะบอส ปื้อสั่งการมาครับเนี่ยเขาเขาไปจริงนะน่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับ เอาไปส่งหน่อยไปสั่งอ่ะ
มันจะผวาเอานะเพื่อน
แค่รถ ปั่นราคาราคารถได้ไงอ่ะ
สรุปเมื่อวานนี้ แอล เค กับแซมบ้าได้ แก๊งละกี่คันอะ
ได้ เอ่อ มันเป็นประชาชนอ่ะคนนั้นอ่ะไอโจนัสอ่ะ ถ้าแบบเอลเคได้สองคันมอไซค์หนึ่งรีแบบใบหนึ่ง อาวุธเราไม่ได้นับ
มันไม่ไป อยู่วิเชิงวิเชื่ออะไรพวกนี้
อืม ไม่มีนะมีอยู่เหรอพิเชอร์ แต่เราตามเป้านะเราตั้งเป้าว่ารถประมูลสองคัน remap หนึ่งใบ จริงๆใบสุดท้ายอ่ะเรา นายไม่อยู่แล้วดิใช่ป่ะ แอล เค มันปั่นไปถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ดเลยเราเลยเราเลยปล่อยให้มัน เรามีอยู่สี่ใบแล้วเอ้ยไม่ใช่เรามีอยู่สองใบแล้วไงเราเลยไม่อยากได้
เข้าใจอยู่เพื่อน อันนี้ทำอะไรกัน
เราจะมาคุยเรื่องรถประมูลอ่ะอ่ะฮะ เรื่องเรื่องรถประมูลอะเราอยากให้วนวนวนแก๊งอ่ะไปใช้กันอ่ะเราจะมาคุยกับน้องๆ
อ๋อ
คือตอนเนี้ยรถประมูลในแก๊งมันมีอยู่ห้าคันไม่รวมรถนอกสล็อตไง อืม
จัดการเลยเพื่อนเราเคารพการตัดสินใจของนาย
แต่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 พี่อยากให้คนที่แบบเวลาเยอะๆอะถือไว้แล้วก็สลับกันใช้เผื่อเขาแบบไปจงจกปงจกปูนอะไรเงี้ย ปูนมันก็ได้ใช้ไง
เฮ้ยเรารักรักนายนะเพื่อนเรื่องรถเรื่องอะไรเราขอบใจจริงๆนะ ใครจะมองว่าเราเลียนายก็ช่างมันอะแต่ว่าเรามองว่าเราไม่ไม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นอะเราว่านายเป็นเพื่อนที่ดีของเรา
ได้ ไม่มี นี่ นี่ นี่อย่าไปคิดอะไรเยอะเลยสิ่งที่มันคนอื่นมองเข้ามามันก็แค่ มันก็พูดไปเรื่อยได้อะมันไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ เรื่องรถเราจะแบ่งกันยังไงอ่ะจัดการรถยังไง มันมี
เรื่องรถนี่นายตัดสินใจได้เลยนะเพื่อน
ได้ได้ได้เราจะแบ่งไว้ให้คนที่ใช้งานดำไง
เฮ้ยโหลเรื่องเรื่องเรื่องค่าปรับอะไปดูในกลุ่มมันด้วยส่งมาให้แล้วนะไปดูกันด้วยมีแล้วก็จ่ายด้วยนะ
ตอนนี้มันมีกาลาโดพีวัน
อย่าอย่าให้ตังค์เยอะ
อ่าแมกกาเลนหกร้อย
ไอ้ดีเลยพี่
เอ็มโฟร์ เนี่ยพี่พี่จะให้สลับกันใช้อ่ะ ส่วนรถประมูลส่วนตัวเนี่ยพี่ทิ้งไว้ให้ใครก็อยากให้ถือกันไว้ไม่ไม่ต้องให้ใครยืม เพราะมันกิฟกิฟได้เสรีอ่ะพี่กลัวว่ามันจะหายไป ตอนเนี้ยมันมีอยู่สี่คันนะเองเองจะแบ่งกันยังไงให้มันรันแก๊งอยู่ตลอดเวลา มาจากอ่ะบิดแล้วเหรอ
ก็ใครจะไปก็เปลี่ยนไปให้อีกคนนึงถือไหมครับ ใครอยู่
ใช่แต่ว่าพี่อยากให้มันอยู่ในแก๊งยี่สิบสี่ชั่วโมงไง ไว้ให้คนที่ใช้อ่ะ อย่างอย่างที่อื่นเขามีเขามีกฎอันนี้นะเว้ยเขาเรียกกฎอะไรอะ ขโมยรถในแลนด์แล้ว โดนใบโดนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะล่ะ แต่ที่เนี้ยมันไม่มี มันก็เลยต้องกิบกุญแจกันอะทีเนี้ย พี่เชื่อว่าคนในแก๊งเนี่ยมีกันก็ใครๆก็อยากขับรถประมูล เราจะมาจัดการกับเรื่องรถประมูลยังไงดีตอนเนี้ยพี่ไม่ได้ห่วงรถอะไรเลยเว้ยเองก็เอาไปถือกันได้นะเว้ย แต่แค่เราจะแบ่งกันยังไงที่แบบคน คนที่อยู่อะ แต่อย่างภาคกลางวันน่ะแม่งมีอยู่สองสามคนเองนะเว้ย ซึ่งรถจะตกไปถึงคนที่อยู่กลางวันเนี่ยมันพี่มองว่ามันยากไง โอ้ลุงเต่ากำลังมา อันนี้อันนี้ช่วยช่วยช่วยกันคิดได้ครับ ดูรันขอบคุณทุกคน
ก็ใครใครใครจะไปนอนก็เอารถให้เพื่อนนะพี่หรือว่าใคร ไม่ได้ใช้รถก็เอารถให้คนที่จะใช้ก่อนอ่ะ
อืม
อ่าใช่ใช่พี่เพราะว่าก่อนหน้านี้ไฟฟ้าที่พี่ที่พี่เอกอะ
แบบสมสมสมมติ peak time อย่างเงี้ย
อืม
ตอนพี่เอกไปนอนพี่เอกก็ให้น้องในแก๊งไปอะ
งั้นแบบ peak time คนถือรถประมูลไม่ได้ใช้ก็ใครจะใช้ก็ให้มาเอาอย่างเงี้ยพี่มันรถมันจะได้ไม่อยู่กับคนที่ไม่ได้ใช้ไง
อืมเพราะไปงัดร้านมันไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรเยอะอยู่แล้วอะรถอะ
ถูก
อืมมันแค่ขับเฉยๆอะทีนี้เราจะวนเราจะวนวนกันยังไงอะ แค่นี้แหละ
แบบแบบนี้ไงพี่เปิร์ด
ผมว่าวนรอบเช้ายาก
พวกที่แบบ ไม่ใช่วนวน
เออแต่เรา
peak time นี่แหละวน
จะฝาก
peak time นี่แหละว่า ใครอ่ะที่แบบเออไปฟาร์มอย่างอื่นก็ไปแต่ใครอยากทำงานดำอะไรเงี้ยจบปูนสายไฟไว้ทำนาโนอะไรเงี้ยก็
อืม
ถามในบอว่าเออรถประมูลอยู่ที่ใครขอวนทำงานดำหน่อยก็พูดขึ้นมาเลยมันเพราะว่าตอนนี้รถประมูลอ่ะมันมีหลายคันเว้ยมันไม่ใช่มีคันเดียว
อืม ใช่ ใช่
คือให้บนอ่ะมีแลมโบมีอะไรอีกพี่ปึ๊ด
แลมโบ พี วัน
อ่าบุคติ
ปกติไอ้ที่ถือแม่ก็ไว้เด birthday แหละ มันไม่ได้แรงมากอะ มาเล่นงานดำมันไม่เท่าไหร่วะ
เอ็มโฟอีกอะไรเงี้ย
ไม่ทันนะพี่ปกติอะ
อืม
ตำรวจไม่ทัน
ปกติโกตะโกงเลยพี่
ปกติโกงนะพี่
เนี่ยก็มีสี่ห้าคันล่อใครอยากทำงานดำอะไรก็เอาไว้ทำนาโนก็นั่นแหละ
แล้วแล้วแล้วมีใครใครทำงานดำบ้างอะมีไหม
ผมทำตลอดยี่สิบสี่
ผมพี่ผมผมทำตลอดเลย
มีมีพวกขายยาก็มีคนในแก๊งอ่ะเยอะจะตาย
มีภูเขา ทีเนี้ยแต่ตอนเช้าเช้าพี่จะเห็นในภูเขาตลอดอะเองเองก็ฝากกุญแจไว้ที่ภูเขาก็ได้งั้นอะ
ใช่ผมผมอยู่ตลอดถ้าใครใครอยากอยากใช้ก็บอกได้เลยนะ เอ็ม โฟร์ อ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่มัน
อยู่อยู่เบิร์กให้ตลอด
คนไปนอนอะไปนอนอย่างพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็สักพักพี่ก็ไปหานงหานอนละ
แบบฝากกุญแจไว้ที่ภูเขาไง
ประมาณตีหนึ่งตีสองอะเออแล้วก็ฝากภูเขาไว้
ใช่ใช่เอาเอาพี่ภูเขาเป็นหลักเพราะพี่พี่ภูเขามันอยู่ภาคบ่ายถึงบ่ายเว้ย แล้วพอคนตื่นเช้ามาสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็เอามาวนต่อเขาเนี้ย
อืมใช่ถูก
ถ้าใครตื่นมา
ถูกจะเป็นแบบนั้น อืมพี่จะวนไปให้หมดเลยเพราะไงเดี๋ยวพี่มีรถขับของพี่อยู่แล้วรถไอ้ประมูลส่วนตัวพี่เหลือๆอยู่ มาใครจะเอา ไอ้กาลาโดไปเอ้ยกาลาโดไปใช้ไหมตอนเนี้ย มีไหม
ผมเองเอาไปจกสายไฟพี่
พีวันด้วยพีวันด้วยพีวันก็ไม่ได้ทำอะไรผมได้งานร้านอ่ะ
ครับปะปะเปล่าอะไรเปล่าอะไร
ผมแปดเจ็ดเก้าครับพี่
มีใครเอาเปล่า
ขอลองขัดขอขัดได้ไหมผมเลย
มามาเดินมาใกล้ๆหน่อยแปดหนึ่งเก้า
อะไรนะกระเป๋าไหน
แปดแปดเจ็ดเก้าครับพี่
ไอเจ็ดแปดห้าพี่เจ็ดแปดห้า
กับกับมี ยู เอฟ โอ พี่ส่วนมากผม
กระเป๋าอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ยู
ไว้เล่นร้าน
เจ็ดแปดห้าพี่เจ็ดแปดห้าแปดห้า
ไม่ไม่ยูยูถือไปเลยมันเป็นรถประมูลส่วนตัวพวกนั้นอ่ะมันมันหายได้
ขอบคุณครับ
เก็บไว้ ใช่ใช่ภูเขาเจอตลอด
ยังเหลือคันใช่ไหมพี่เบิร์ด
อืม อยู่อีกคันอยู่อีกไอเซฟมั้งไอเซฟเดี๋ยวรอนมามันน่าจะไปไหนอะ
โอเคพี่
เนี่ยพี่เซก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนาะไอเซฟใช้ไอเซฟใช้ก็ใช้ไปเลยไม่เป็นไรใช้ไป
อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่อะไรพี่
ไม่มีอะไร
หมายถึงอะไรรถ
รถรถมันกระจายกระจายกันใช้ไงแบ่งกันใช้
คันไหน อ๋อไม่จะใครจะเอามาเอาได้เลยเซฟขับเทสลาก็พอหรอก
เวลา แบบ เวลาไปนอนอย่างเงี้ยก็กิฟฝากไว้แต่ว่าตอนเช้าอ่ะจะมีภูเขาว่าที่อยู่น่ะพี่จะเจอบ่อยๆอยู่ อยากให้
ใคร
อย่าห่วงรถกันอ่ะเพราะว่า ประมูลมาพี่ก็อยากให้ในแก๊งได้ใช้กัน แก๊งเราจะได้ไม่อายใครไว้เวลาไปทำงานดำไปเที่ยวเห็นนั่งขับเทสลากัน มันก็คือหน้าตาของแก๊งอ่ะ
ไม่แต่ถ้าจะใช้ก็บอกในวอลเลยก็ได้นะพี่แบบมาเอากุญแจไปได้เลยอ่ะ
หลังเที่ยงคืนขอคันนึงเด้อ
หนึ่งห้าหกขอข้าวหนึ่งอันครับ
เฮ้ย
หนึ่งหนึ่ง
ผมไม่อยากได้รถประมูลผมอยากได้รถธรรมดาเนี่ยแต่มีใครแลกกับไทยคานได้ไหม
เออ จะบอกว่า
มัน
อะไร
ไม่ได้เลยไทยคานอะ
ไม่ ไหนๆก็ล้มแล้วจะบอกว่ารถตัวทองใหม่เหลืออีกคันหนึ่งนะใครจะเอา
เออ
อยาก
กูเอาได้ปะ
กูอยากกูอยากกูอยากกู
กูเอาได้ไหมแลก
กูขอเอากูเอากูเอาไม่ได้
ใช้รถอะไรอยู่เอาไว้อะ
ใช้มาแต่ง
เอามาแต่งมาคืนนะแล้วก็เอาไว้นี่ไป
เฮ้ยเรียกอะไรเพื่อน
สองสามห้า
นั่นเที่ยวก็ใช้มาแต่งครับพี่
ไงนะดูไปแต่งก่อนใช่ไหมเลย
สองถ้าเป็นมาแต่งอะไรดูให้มีแจ๊สกับไชน่าล่ะน่าจะถือแจ๊สปะมึงมึง
แต่ถ้า
เราเราเราคนอื่นมีรถรถอะไรเหลือไหมแบบรถที่
กระเป๋าเก้าสามหก
รถหลักอะ
เก้าสามหก
กูมีแต่
ปรับตังค์เหรอ
แต่งไอเดน
อันนี้คือที่ที่เหลือคือมีรถขับแล้วใช่ไหม
แต่งั้นเดี๋ยวงี้คือรถไอไอซีโฟจดเป็นค่าปรับด้วย ถ้าใครเอารถประมูลไปนอน เท่าไหร่สามแสนห้าแสน
ห้าแสนสามแสนน้อย
ค่าดึงไงสามแสนอะเสียค่าปรับแล้วกันนะเอางี้ไหมแฟร์ดี
เสียค่าปรับไปเลยพี่มัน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 จะได้ทำกันเป็นปกติอ่ะ
อืมก็
ก็มีรถธรรมดาป่ะขอแลกไทยคานหน่อยเดี๋ยวไทยคานทำอะไรไม่ได้เลย
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมัน
เอา
เอาไปนอน
มาแต่งป่ะพี่
เมียรถประมูลไปดิพีพีวงพีวันเนี่ยมันก็ไปเอาไปขับดีไอเทล
ไม่เอาพี่ผมไม่เอามันให้คนอื่นด้วยครับคนอื่นเขารันอะผมไม่ได้รันขนาดนั้น ผมไม่ได้อยู่แบบอยู่ทั้งวันอะไรอย่างนั้นอะให้คนที่อยู่ทั้งวันเอาไปขับนะ
ก็พยายามฝากไว้รวมรวมไว้ที่คนเดียวก็ได้ อย่างไอ้ภูเขามันจะอยู่ตอนเช้าพี่พี่เจอมันบ่อยอยู่ สลับสลับกันไว้ จะได้ไม่มีปัญหา แต่พี่ขอค่าปรับนะครับสามแสนสำหรับคนที่เอาประมูลไปก่อนเนาะยกเว้นให้สักสองคัน เราจะวนวนสักสามคันไหมมี เอ็ม โฟร์ พี วัน กาลาโดเป็นวนเป็นสามคัน อืม ไอไอรถไอเมกละเลนหกร้อยพี่ขอไว้คันหนึ่ง
พี่
ไม่
เอาไอ้
สำหรับสามคันวน
พี่มาแต่ง
วนวนน่าจะทันอยู่ปะ
มันดีไหมวะ
ทันทัน
ดี
พี่
เออสามคันวน
มัน มันแต่งกับไทยคานไหนดีกว่าวะ
ต้องจดไว้ไหมพี่ปื๊ดเผื่อแบบบางทีมันไอเนี่ย
มาแต่ง
แต่การทรงประเทศเว้ยแต่มันแต่งมันดีนะ
ต้องจ่ายที่ใคร
จ่ายจ่ายดิพี่จ่ายดิพี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่
นึงกูหยิบของกันของเต็มรถเลย
แล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่โหลค่าปรับจ่ายกันด้วยนะค่าปรับอ่ะ
อืมน่าอย่างนี้น่าน่าจะลงตัวแล้วเนาะน่าจะลงตัว
ส่งสลิปเลยครับในห้อง
แล้วก็เรื่องเกาะนาโนใหม่เนี่ย พี่ว่ามันน่าจะไม่แพงมาก พี่อยากให้หากันสักสิบเอ็มก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าขาดเหลืออะไรเดี๋ยว ค่อยว่ากันช่วยๆกัน
โย
อยากตอนนี้อยากให้มีเงินกัน
สาม
ขอขอมาแต่งหน่อยเอาเนี่ยธนาคารคืน
สองสามห้า
พี่เทลจะเอาอะไรพี่เทลจะเอาแบบมาแต่งเหรอหรือจะเอาไอ้เทสลาไหม
สองสองสามห้า
ไม่เป็นไรเอามาแต่งกันละเลขอะไรนะ
เทลจากค่าปรับเทล
สองสามห้ากระเป๋าอะไรพี่น้อง
ดุกดุยเนี่ยเหรอ
ใช่พี่กระเป๋าอะไร
ประประมาณนี้
แปดสามเก้า
นั่นแหละแค่เรื่องรถประมูลพี่รับผิดชอบแค่เรื่องรถ
เดี๋ยวจะค่าปรับด้วย
แล้วแล้วใครยังไม่มีรถตั๋วทองรถตั๋วทองขับอ่ะมีไหม
นี่นี่นี่
วนกลางไฟอ่ะ
คันนี้นะโยไทยคัน
ไม่มีรถบอกได้นะใครยังไม่มีรถอ่ะ
กะเพรา
มีแต่มาแตงเดย์เนี่ยพี่
ก็ถือว่าไอเนเวอร์มี
หรือพี่ปืนคนไหน
ค่อยค่อยไปยืมเอา
ไม่มีกระสุนปะ
ฮะ
แต่งก็แรงแล้ว
น่าจะหมดปัญหาแล้วเรื่องรถอ่ะเคลียร์
อันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดหมดหมดแล้วครับแค่เนี้ยขอบคุณมากครับ
เอ้ยผมอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ตี ตี
พี่จัดไอ้ไปใครที่รู้ตัวเล่นปืนพี่ออกมายืนหน่อยได้ไหมผมอยากดูเฟซปืนไว้ก่อนอะ
อ๋อทำอะไรกันนะ
ไม่อันนี้จัดจะดูเฟซปืนจะดูเฟซปืน
โลไม่เซ็ตปืนครับไม่มี full load หรือไม่มีกระสุนมาซื้อกับผมเลยนะ มีห้าสิบแม็ก
รวยอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอาจะซื้อไหมอ่ะ
ซื้อน้องเดี๋ยวจะไปซื้อ
เออผมไม่อยากขายคนนอกอ่ะอยากขายให้เราอ่ะ แต่กูขายแพงนะ
พี่ขอสักสองแม็กขอฟรีได้ไหมน้อง โอเคเฟกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอน้องเจียวน้องน้องสุดที่รักของพี่ก็ได้อะ
ไอ้เหี้ยไปถ่ายของเด็กไอ้
ก็นั่นแหละที่เอามาให้ผม
เออไอเจียวมันให้พี่อยู่แล้ว
อย่าไปถ่ายของเด็กไอ้บูม
เออ
พี่ปื๊ด
พี่ปื๊ดซื้อมาพี่ปื๊ด
คือผมมีปืนใหม่พี่แต่ผมไม่มีกระสุนพี่
พี่ปื๊ดมี full load ขายพี่ปื๊ด
ผมผม ผมจ่ายผมจ่ายตังค์ให้เพื่อนสุดที่รักผมไปแล้วพี่
พี่ปื๊ดซื้อ full load ไหมครับ
ผมบอกว่าถ้ามันกลับมาผมจะส่งเงินแก๊งให้มันพี่ ผมจ่ายให้มันหมดตูดแล้วพี่วันนี้
คนไหน
ไอ้ไว้
เอ้ยอเล็กไปไหนวะ
มันรันไงมันรันจริงไงพี่ ผมบอกว่าถ้ามันมา ถ้ามันเล่นจริงอ่ะมันรันจริงอ่ะผมจ่ายให้แต่มันรันจริงไงประเด็นอ่ะ
ของ ของพี่ สี่แสนเองจ่ายพี่ได้ไหม
อ่ะ
มันทำให้ผมเห็นไง
พี่
ผมเลยจ่ายให้มัน
อะไรนะ
ยูซิกซิกน่าจะไม่ไม่มีอะไรแล้ววันนี้
ที่ปืนเยอะจังไว้อ่ะปืนเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะปืนหมดมึงไม่เกี่ยวมึงอะกลับเข้าไปมึงกลับเข้าไป
เอาง่ายๆในวงเนี้ย มือปืนใครตาเขไหม
น่าจะอยู่นะ
เออเนี่ย
มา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 มึงกับกูเลยมึงกับกูเลยมึงกับกูก่อนเลยมา
มันอัพเข้ามามันจะไม่ได้กลางไฟ
M M K K มีแต่คนเก่งเว้ยอ่ะ
เก่งเก่งแต่กันเองไอ้เหี้ยควายกินแต่กันเองไอ้เหี้ยพอเจอเขาเหมือนหมู
ซื้อ full load ของไอเซนหน่อยพี่สงสารมัน
พี่เทียว
เออเห็นแล้วเนาะ
อ้าว แล้วให้กูกองเพื่อ
อันนี้มันแย่จริงพี่
มึงให้กูมากินกองกันเพื่อ
เอไอเซนมึงขายแม็กเท่าไหร่อะ full load อะ
ไปแล้วพี่แม็กพี่รับแม็กเท่าไหร่อ่ะ
แม็กแม็กแม็กเท่าไหร่ขายแม็กเท่าไหร่
ผมพี่อยากได้แม็กเท่าไหร่ผมขายพี่เท่านั้นอ่ะ
แสนหกเอาหมดเลย
แสนหกอ๋อพี่
อ่ะแสนหก
แสนเจ็ดได้ไหม
แสนหกห้าอะ
ผมแบบนึงผมขอดู ผมมีห้าสิบเอ็ดแม็กในตู้อ่ะเอาหมดจริงอ่ะ
ได้เอาหมดเลยเอาหมดเลย
ที่ราคา
เอาไว้แปดล้านห้าแปดล้านห้า
มันแปดล้านนะพี่แปดล้านสองแสนห้าหมื่น จะเอาไหมวะผมก็ต้องเก็บผมไปขายพี่สามสิบแม็กได้ไหม
ได้ไม่เท่าไหร่
แสนหกแสนหกห้าพันเหมือนที่พี่อันนี้เลย แต่คิดราคาแป๊บ
อ่าสี่ล้านเก้าห้าหมื่นกระเป๋าอะไร
มีน้ำส้มไหมผมขอน้ำส้มได้ไหมผม
สี่สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นพี่
ตอนแรกอะไร
ห้าแปดเก้าพี่เดี๋ยวไปเบลล่างนะพี่ ห้าแปดเก้า เออแซ่แซ่แซ่ไปเบลล่างพี่ไปเบลล่าง
ฮัลโหลมีใครมีน้ำส้มไหม
เคยเคยมีอ่ะแต่กินกูกินไปแล้วเมื่อกี้
โอเคครับพี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปหา
ไปขึ้นรีบขึ้นรถรีบขึ้นรถ
ได้
ฮัลโหลขอน้ำส้มหน่อยดิเจียวเลขสี่เจ็ดสาม
เอาไป airdrop กันเหรอ
ใช่พี่
หลัง airdrop ก็ได้มั้ง
ได้พี่ได้ได้ได้เดี๋ยวจะไปก่อนเหรอ
หลัง airdrop ก็ได้มั้ง
ได้พี่ได้
ล็อกรถดิรถหายนะ
ไอ้บ้าน
มีตังจ่ายชอปเปอร์และบักเซนฮะ